สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำโปรแกรมสำหรับตัดต่อนะครับ โปรแกรมนี้มีชื่อว่า Wondershare Filmora นะครับเวอร์ชันที่ผมใช้นี่เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมนูอะไรต่างๆ เพิ่มเข้ามาบ้างนะครับด้านบน media นะครับก็ก็จะเป็น project media หรือไฟล์วิดีโอที่เราอัปโหลดเข้ามาตัดต่อนะครับมี Color มีวิดีโอ มีอะไรให้ อันนี้จะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ มันถึงจะอัปโหลดขึ้นมาให้ ถ้าผมไม่ไม่ลองเชื่อมนี่ไม่รู้ว่ามันมันจะขึ้นมาให้ไหมนะครับอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ media ต่อไปครับ Stock Media อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่เคยเจอ ลักษณะเหมือนเป็นเว็บที่ดึงไฟล์วิดีโอจากเว็บนั้นเนี่ย เอามาใช้งานได้ฟรีนะครับ เป็นเขาเรียกว่า footage อ่า เป็น footage เป็น intro ของของเว็บนะครับ ซึ่งเวลาเราใช้งานก็ต้องกดเพื่อให้มันดาวน์โหลดนะครับ จากเว็บอะไรนี่ มีเว็บ Giphy นี่ลักษณะเหมือนอ๋อลักษณะเหมือนเป็นวิดีโอที่เราสามารถดาวน์โหลดเอาใช้งานนี่ไฟล์ขยับไฟล์เคลื่อนไหวก็มีให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเสียงต่างๆ Music Video Sound Effect ก็มีให้นะครับต่อมาตรง title โอ้ title ก็มีหลากหลายนะครับ มีหลากหลายให้เลือกเวลาจะใช้งานก็คลิก มันก็จะทำการดาวน์โหลด หรือลากอ่าเชื่อว่าคลิกก่อน โอเคเน็ตผมอาจจะช้าหน่อยนะครับอ่าอันนี้เป็นการโชว์ตัวอย่างดูนะครับ เราก็สามารถที่จะดึงเอามาใช้งานนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนก็ double click อ่าหรือพอคลิกแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเมนูตรงนี้มาเพื่อให้เราลบข้อความเดิมที่เขาทำเป็น template แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่ออื่นเป็นของเรานะครับ สามารถปรับสีปรับอะไรต่างๆได้ตามนี้นะครับหรือถ้าปรับแล้วมันไม่พอนะครับ เราก็สามารถไปที่ Advanced นะครับ เพื่อเป็น เป็นหน้าสำหรับจัดการแก้ไขนี่ครับสามารถแทรกโลโก้แทรกอะไรเพิ่มเติมได้นะครับด้านบนนี่ ตามนี้นะครับ หรือจะใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ outline outline ให้กับข้อความนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็กดโอเคเพื่อเป็นการบันทึกนะครับ อันนี้ผมไม่บันทึกนะครับ โอเคต่อมานะครับตรง transition นะครับก็คือ การเปลี่ยน เอฟเฟกต์ ระหว่างวิดีโอ หนึ่งวีไปอีกวิดีโอหนึ่งนะครับก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ บางทีมันอาจจะแบ่งมาเป็น หมวดหมู่ให้เลยเช่น smoke ควันอะไรพวกนี้ light คือแสง นี่ครับโหก็มีหลากหลายให้เลือกนะครับ เวอร์ชันสิบเอ็ด ต่อมา Effect Effect ก็มีเยอะนะครับ Effect ตามหมวดหมู่ก็มีนะครับเกี่ยวกับข่าว เกี่ยวกับเที่ยวเกี่ยวกับอาหาร นะครับ มันจะโหลดนานนิดหนึ่งนะครับนะ Element นะ Element ผมอยู่ไหนแต่ก่อนมันจะโชว์เมนูตรงนี้หมดนะครับ รู้สึกว่าถ้ามันเยอะไปเนี่ยมันอาจจะไปซ่อน ตัวนี้จะเป็น Element พวกไอคงไอคอนเอฟเฟกอะไรต่างๆเนาะ ถ้าเป็นลักษณะมันเป็นรูปหัวใจสีชมพูเนี่ยอาจจะต้องเสียเงินนะครับ ถ้าจะไม่ผิด อาจจะต้องเสียเงิน ต่อไปตัวนี้นะครับ เป็นช่องสำหรับวางวิดีโอในหนึ่งเฟรมนะครับ นี่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมี นี่ครับ Text to Speech อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้ เพราะ Filmora เวอร์ชันสิบ เวอร์ชันเก้าไม่มีนะครับเวอร์ชันสิบนี่มันมีมานะครับเดี๋ยวถ้า ลองใช้แล้วมันดียังไงเดี๋ยวจะ อัดคลิปสอน เพิ่มเติมให้นะครับแต่ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเพราะว่าผมเองก็เพิ่งเพิ่งเคย มาใช้ เวอร์ชันสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการแคป แคปภาพหน้าจอ ไอ้พวกนี้ขยาย นะครับดูแบบเต็ม สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ใครที่สเปค ไม่ถึงนะครับเวลาเราเล่นวิดีโอด้วยแล้วขยายให้เต็มจอเนี่ย มันอาจจะกระตุกนะครับภาพก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ดังนั้นวิธีการก็คือให้เรา Render Export Save เป็นไฟล์ก่อนนะครับ <laughs> ไม่อยากให้เครื่องค้างนะครับเพราะถ้าเกิดว่าค้างแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่างานที่เราไม่ได้เซฟไว้เนี่ย มันก็อาจจะ อาจจะต้องได้ทำใหม่นะครับ มันอาจจะมีข้อมูล หลงเหลือบ้างแต่อาจจะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับผมเคยเจอบ่อยนะครับ ทำอยู่ดีๆแล้ว error ค้างนะครับลืมบันทึกไว้อย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องไปเริ่มใหม่บางทีทำไปได้ประมาณ นาทีที่แปดแล้วกดบันทึกแล้วสักพักทำไปอีกได้อีกเก้านาที ลืมบันทึก นี่พอมัน error ขึ้นมา มันก็อาจจะอยู่ที่นาทีที่แปดนาทีที่เก้าก็หายไปดังนั้นวิธีการทำก็คือเราต้อง เซฟทุกครั้งนะครับเซฟทุกครั้งนะครับผม อันนี้เป็นเสียงเอฟเฟกต์มีเยอะหลากหลายนะครับ เอาเป็นว่าเวอร์ชั่นนี้ ถือว่า น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนนะครับ นี่สามารถใส่ เหมือนพวกใน ยูทูบเบอร์ที่เขาทำกันนะครับ จากเว็บพวกนี้เราก็สามารถ เอามาใช้งานได้นะครับ อ่ะโอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ